ไปไปข้ามไป
ธรรมชาติอีหลีพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้สาราจะพาพี่น้องมาลุยป่าพิกัดเดิมค่ะพี่น้อง มาเมื่อวานนี้ฟ้าวกลับบ้านเนาะ มาเบิ่งเมื่อวานเฮามาเบิ่งซื่อๆว่ามีบ่แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิลุยข้ามไปแต่ว่าก็มีคนข้ามไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิทันเพิ่นบ่เนาะไปค่ะพี่น้องไปลุยนำกันค่ะมื้อนี้มากับคุณยายคือเก่าเนาะ นี่ค่ะคุณยายเราเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลยมาทันทีเลย
คุณยายเราเตรียมพร้อมแล้ว
เจมพอมันน่าจะเกี่ยวมาแต่พี่น้อง
ท่านได้เคี่ยวหมาก
เกี่ยวมาก็
เพิ่งสิลงจากรถค่ะพี่น้อง
อือฮึ
พุ่นน่ะอิดแล้วถ่ายอยู่พุ่น อันนี้บ่ทันได้เตรียมพร้อม
ยังครับ สวัสดีครับ
ท่านได้
งัวมันไป
ไปค่ะ ไปลุยนำกันค่ะพี่น้อง
งัวหน่อย ถือน้ำมาหาเนาะ
อืม มันมักน้ำเลยเนาะ
เออ
ไปค่ะพี่น้องเฮาข้ามน้ำไปด้วยกันค่ะพี่น้องอันนี้ช็อตนี้เฮาต้องได้ข้ามน้ำกันไป มันสิมีน้ำให้ โชคๆมันๆเด้อ ค่ะปลาลุยปลานำกันค่ะพี่น้องหาอยู่หากิน งัวเพิ่นก็ถ่าให้งัวเพิ่นไปเพิ่นไปบ่ทันหมดค่ะพี่น้อง ต้องค่อยๆ ฟ้าถึกฝนเที่ยวเดียวกันเนาะ เขียวงามค่ะ คุณยายเราสิมาสาวมันแล้วค่ะพี่น้อง
ไปเลยต้องไป
คุณยายสาวมันรออยู่นี่บ่
อืม
อยู่นี่ห่มนี่ละแม่
เออ
นี่ห่มอยู่นี่เดี๋ยวเฮาจังออกมา ลุ้นนำคุณยายค่ะพี่น้องเดี๋ยว ตาลาก็ไปอีสิเข้าไป หาเลาะเบิ่งหน่อไม้ข้างในก่อนค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปลุยนำกันค่ะ ไปค่ะพี่น้องกอแหลกแหกหมานเฮา กอแหลกแหกหมานค่ะเพราะนี่มีเยอะเนาะพ่อ
อยู่
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันค่ะ พี่น้องพี่นะ ข้างในเป็นงามๆเลย
นี่กำลังอ่อน
ป้านอนอ่อนพี่น้องข้างในนั่น อ่อนๆเลยกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง เอาเลยบ่พอหรือว่าจะไว้ก่อน
เอาเลยเอาเลย
อ๋อเดี๋ยวให้อีกก็เก็บค่ะ พี่น้อง มีฮอยเผาหลายอยู่ ได้อีแล้วหยังไปฮอดพุ่นบ่ ป๊าด กอบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้องเพิ่นนั่นมาหาหน่อไม้คือกันเลย อีกก็เคลียร์ทาง หน่ออ่อนๆ เลยตัวนี้ ป๊าด อ่อนๆ เลยพี่น้อง จากนั้นก็ได้ งามๆ ค่ะพี่น้อง มันกำลังสิขึ้นค่ะนี่ ให้อีแล้วเก็บเลยค่ะ ป๊าด พี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะ กำลังขึ้น ข้างในมันเต็มเลย ทุนนะ สวยๆ ค่ะ
จะกินอยู่อ่อนๆ
อ่อนๆ เลยนะ
ใหม่ครับ
ไหม้ อันนี้คือไหม้ ไหม้จนหมดเนาะ
ไหม้แสบเลย
ป๊าด พี่น้อง ว้าย พ่อ
โอ้ เบิกกำลังโตเลย
เคลียร์ได้บ่คะ เคลียร์ตัวพุ่นได้บ่ นอกๆ
นี่มันตรงอยู่
เอาละ เคลียร์ เคลียร์เลย
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ป๊าด พี่น้อง แต่ว่าเฮาสิเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอจักมื้อสองมื้อเฮาจั่งมาใหม่ พี่น้อง โอ้ กำลังสิขึ้นเต็มเลยนี่ เดี๋ยวฝากว่าไง มันบังค่ะพี่น้อง ทางพุ่น ให้อีแล้วเก็บนะ
หน่อใหญ่เลยหน่อย
จะมางามๆ ตัวอ่อน
ไหนน่ะคือเวน
นี่ ต้องใช้มีด อันนี้ก็ปาดเนี่ย
ตั้ง 3-4 มื้อ
พี่น้อง น้ำหลายค่ะพี่น้อง ตามมาอีดเข้าไปในพุ่นค่ะพี่น้องว่ามีบ่ค่ะ
โอ้ย
ปาดพุ่นน่ะ
ไปแล้ว ไปเลย โอ้ย โอ้ย มันบัง
หน่อใหญ่ๆ อยู่ข้างใน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งค่ะ
เอา จะกลับหัวไหมล่ะ
เดี๋ยว เข้าไปกัน เข้าบ่ทันได้อยู่ ไปค่ะพี่น้อง มุดน้ำไปอีก ปาด บักอย่างหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องคลานเข้าไป คลานเข้าไป ต้องคลานเข้าไป ถ่าก่อนพ่อ เดี๋ยวข่อยคลานเข้าไปก่อน พี่น้อง ไอ้อีดเราหักอยู่ข้างใน อ่อนๆ เลย
ฟังผล ฟังผล ไป ไป
เดี๋ยวหักเอง อีดแล้วเข้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง ฟัง สิงูอันขยับเขยื้อนแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอันจับเองมันก็เลยสิอัน
มันแหง่บ่ตั้งพี่
อึ๊บ
มันหกนั่นพี่น้อง
น้ำหลาย อึ๊บ โอ้ แต่ว่าอ่อนคัก โอ้ น้ำย่างคักเด้อพี่น้องเอ้ย หน่ออ่อนๆ
บ่ได้แล้วครับ
อ่อนๆ เลย
เป็นอะไร
ไหนอีเราหักอยู่ทางคนนี้ นี่แต่อัน แหนงอ่อน
อวบเลยนะนี่
ๆอวบๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ปลาหนึ่งก็ฝ่าแล้วไป
แล้วเฝ้ามีคนมาหาแล้วเฝ้าดูไปก่อนเฮาให้เราไปโหลดเฮาหักที่หลังก็ได้หลายอยู่
เอาเถอะเอาเถอะ
เต็มเลย
โอ้ทำไมอีกจะ3 มือแล้ว พี่น้อง
โอ้ยอย่างหลายเลยพี่น้อง เอาพอใส่ตะกร้า อึ๊บ
ต้องมุดเอาครับ ต้องมุดเอาพี่น้อง
คนละข้างพี่น้อง
นี่ครับ
มีโอรอบกอเลย
ต้องมุดเอา
โอ้ มีรอบกอเลย อ่อนรอบกอเลยค่ะ ไอ้อิดแล้วอยู่ฟังทั้งปุ่นเด้อพี่น้อง
ปึ๊บ ปึ๊บ เหนียว
เต็มกอเลย อีกแค่2-3 มื้อนี่ กำลังสิขึ้นนี่ก็บักหลายเลยพี่น้อง น้ำกับย่างหลายคือกัน เอ้าขอถุงมือข่อย บ่ใส่ก็บ่ได้แห้งหลาย
เขายากก่อนนี่
น้ำมันหลาย แต่มันมีแตะนอนอ่อนเลย
อ่อนเลย อ่อน
พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเป็นอีกกอหนึ่ง
มาแล้วขึ้น หาง
ไปเลยค่ะมุดไปน้ำไออิดค่ะพี่น้อง
หางกอกับแม่งขึ้น
โอ้ยจะฟังน้ำด้วยพี่น้องข้างล่างเป็นน้ำ ต้องค่อยๆข้านไปน้ำเล่า
อ่อน
อ่อนๆเลยพุ่นนะ
เดี๋ยวมาขาหน่อย
โอ้กำลังสิขึ้นกับบักหลายหนึ่งพี่น้อง โอ้โหจับดีๆเด้อ ปาดพุ่นน่ะ
ก่อนนี่นะครับ โอ้ย โอ้โหยังงามผู้ใดเอาไป <laughs> เข้าไปก่อนแล้ว
ยังมีคนกล้าลงไปอยู่
เออ นี่ยังงามเลย
เออ นั่นน่ะ
ยังงามเลย
โอ้เป็นเผาใหม่อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยโอ้นี่นอบักงามหนึงนี่พ่อ
ไป
นี่อยู่ทั้งๆนอบักง่ายหนึง เหนียงไว้แม่นอเหนียงงามๆเลย
สวย
สวยค่ะพี่น้องอ่อนๆเลย มันไว้น้ำไปอีกค่ะพี่น้อง มวนไปค่ะพี่น้องเฮา ป๊าดพุ่นเนี่ย
อีก2-3 มือนะ รอกำลังโผล่มาจากดินเลย
อ้าวเหรอ ป๊าดพี่น้องพี่น้องแหนงงามๆเลย แหนงงามๆค่ะพี่น้อง
โผล่มาจากดิน
อ่อนๆเลย กำลังขึ้นอ่อนๆเลยพี่น้อง
บ่อยากไปฟังฝุ่นนะ
ไปค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็มีคนเพิ่นเขามาหาคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็หาลวงหนาเฮาไปแล้วล่ะ นี่เฮาก็ เก็บตกตัวที่เพิ่นนั่น หาเพิ่นบ่เห็นเนาะ มีอยู่พี่น้อง นี่แดด สีแห้งๆอยู่พี่น้อง มีเผาบ่ หมดแล้วเนาะ อันนี้สุดทางค่ะพี่น้อง ไปเฮาสิเดินกลับออกทางเก่าค่ะ เออแม่นอยู่ ไปจังเข้าไปทางพุ่น ไปค่ะพี่น้อง นี่แล้วเขามาคอยก่อนหนึ่งแล้วพี่น้อง มีอยู่เนาะพ่อ
ไอ้อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แล้วว่ะ ถ้าสิเข้าไป ถ้าสิมวนเข้าไปของพี่น้องพุ่น โอ้หลายอยู่ต้น แต่ว่าขังเข้าไปน้องเล่าบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอยู่ข้างนอกเอา
อีก13 มื้อ
ป๊าดตัวโดเกเรอยู่ ตัวกำลังสิขึ้นก็หลายค่ะพี่น้อง
ส่วนมากกำลังสิขึ้นหลายโพด
เออเป็นอันแตก เพิ่นเอิ้นอิหยังก็แตกตาเต่าบ่กำลังสิขึ้น สวยๆเลย ไปค่ะพี่น้อง
ตามมาตามมา
นี่เป็นไร โอ้กำลังโผล่ขึ้นแนมไปแต่ไกลๆพี่น้อง
นี่คือหา รอไปเลย เรียกข้างเลย
ยินเราไปซองเบิ่งก่อนพี่น้องข้างใน มีบ่
มีรอย รอยออกไปแล้ว
แล้วไปเขามาก่อนเฮาแล้ว คนเนาะ ลวงหนามาเพิ่นซับไปก่อนแล้วพี่น้อง แล้วมาเก็บตามหลังเพิ่น นี่ค่ะต้องมาแต่เช้าเช้าก็นี่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮามีภารกิจเนาะอยู่บ้านก็ตื่นเช้ามาไอ้ยิดกับสาวลาก็เฮ็ดกับข้าว ซักผ้า ให้ พี่สาว ผู้ที่เพิ่นนั่นเพิ่งสิกลับมาอยู่นำเพิ่นยังช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็ต้องเฮ็ด ไหนสิลูกไปโรงเรียนอีกพี่น้องกว่าสิเสร็จภารกิจก็สิสายแหน่จักหน่อย โอ้อ่อนอยู่ตัวนี้พ่อ เพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นนอนหนึ่งกิเลอยู่เห็นไหมแหนงงามๆไหม อ่อนๆเลยพี่น้อง
ยากกว่าพี่น้องเอ้ย
มีอ่อนๆอยู่น้องนะแหนงอ่อนๆแต่ว่าน้ำหลายแหน่จังหน่อย เพิ่นอยู่ข้างใน สายบัวอีกแล้วสายบัวพี่น้อง แล้วหมด <laughs> ตัวน่ะแหนงอ่อนๆเลย แกงแซ่บกับพี่น้องน้อยๆอ่อนๆ แกงนี่กรอบอีหลี นี่บ่พอแน่หั่น
โอ้กำลังปรุงมา
ไปค่ะเบิ่งน้ำอีกค่ะพี่น้อง
กำลังปรุงฟังคุณแบบ เจ๋บ่เนี่ย
ปาดเบิ่งเนี่ย ปาดกำลังแท่งขึ้น ปาดพี่น้องพุ่นน่ะกำลังขึ้นเต็มอยู่ค่ะ อ่อนๆเลย ไปค่ะลุยต่อค่ะพี่น้อง ปาดพุ่นน่ะกระโดดกระเดอยู่ข้างในพุ่น แหนงอ่อนๆไปค่ะ อันนี้ก็สิมีแต่แหนงหรอกพี่น้อง นอกำลังขึ้นกับบ่ทันมี โอ้หลายอยู่ตัวนี้พ่อ
นี่กำลังขึ้น
ตัดได้อยู่ซ้ำอ่อนๆอยู่ นั่นตัดเนาะนั่นเด้
ไม่พี่ออกเลย
เอออู้อ่อนๆเลย
เราหักอะไรเอาไปแล้ว
นกฟ้าวยังวะ นี่ตัวนี้ก็ได้อยู่อ่อนๆ
แขวนไปเลย
ว้าอ่อนๆเลยพี่น้องสวยงามมากเลย ป้าพี่น้องเนี่ยอ่อนๆเลยค่ะ ป้าเป็นข้างในเป็นก็ขาวๆ
อืมอืม
ว้าอ่อนๆเลย
ไข่ขาวๆอยู่ใส่
โอ้เนี่ยขาวๆพุ่นแนมเห็นอยู่ข้างในเต็มๆเลยอ่อนๆแม่น
เนี่ย
อ่อนๆเลยหากระรด พี่น้องอ่อนๆ ป้านอนนี่ไหม ตรงนี้ล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม ปุอยู่ โอ้ยพอตัดเลยนี่ได้อยู่นะ
เอาไปไปไป
สวยๆเลยค่ะ อ่อนๆเลยพี่น้อง ปาดอ่อนๆค่ะสวยๆ
พูดถึงว่ากำลังแตกออกมาจาก
เต็มเลยพี่น้องคุณนะ
กอหลายพอพี่น้องเอ้ย คันได้ไว้จัก3-4 มื้อนะ
แล้วก็ถ้ามาท่านเพิ่นนำนะ
เอาไปบ่หมด
ต้องว่าจังซี่
เอาไปบ่หมดดอก
นี่เนาะ อ่อนๆเลย
เนี่ยก็ เขาก็หากินเขาก็หากินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะพี่น้อง
แบ่งปันกันไป ผู้ใดมาก่อน
ยิดแล้วเขาทั้งผุนค่ะพี่น้อง นี่หน่อกำลังขึ้น สวยๆเลยค่ะนะ
อ่อนๆ แต่พูดถึงว่ากำลังปงมานี่หลาย หลายโพด
พี่น้องกำลังสิขึ้นคือกัน รออีกจักมือสองมือเนี่ยโอ้หักกลางดีเลย พี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่องามๆ กำลังสิขึ้นนี่ ที่เฮาแนมเห็น มันจะไปพ้อสิหม่องที่เฮาเลาะมา
ไปจ้าข้าว
ไปสนะออกไปหาแม่
สงสัยเราบ่ได้ขุด สงสัยเราสิข้ามไปพุ้นแล้วนี่
เออ เราสิไปอยู่หม่องเก่าเราหม่องพุ้นวะ ไปกับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาออกจากป่า ไปตามหาคุณยายกันค่ะ ฟังทางนี้เฮาบ่ทันได้ไปเนาะ ยัง อ๋อ เออ งั้นก็กลับไปหาแม่เด้อ เราไปขุดอยู่หม่องใด แม่เราไปถ่ายกินข้าวอยู่บ่
ก็ได้ยินเสียงเสียมอยู่พุ้น
ไอ้อีแล้วย่างกลับมาหาแม่เฒ่าแล้วเหรอพี่น้อง
นี่วะ
เขาไป
จะได้มุดเขาไปดีแต่ปองนี่
ว้า ออกมานำหาแม่เฒ่าพี่น้อง กำลังย่างไวๆ ไป สิฮอดหม่องอันทางเขาเหรอ ออกไปแล้วบ่แล้ววะ ไปเขาพี่น้องไปอัน ไปเบิ่งนำแม่เฒ่าว่าเราได้บ่ คุณแม่เฒ่าเรานั่งอยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง นี่กับพี่น้องเฮาอันวนออกมาพ้อคุณยายแล้ว เจอคุณยายแล้ว คุณยายเราขุดมันถ่าอยู่นี่ เมื่อกี้อันไอ้อีทแล้วว่าเดี๋ยวไปนำหาแม่เฒ่าก่อนแล้วว่า
เสียงออกกันอ้อมแอมแอม
เลยไปฮอดก็สิฮ้องน้ำแล้ว <laughs> ออกไปแล้วบ่แล้ววะ <laughs> ไอ้ยินว่าคือได้ยินเสียงเสียมอยู่แถวนี้ล่ะแล้ววะ <laughs> ใส่พ่อเอากระต่าหน่อไม้มาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่ เฮาไปเลาะมา
นี่แต่หากไป มีหากมัน
เออ
กำลังนั่งเลยที่เลย
ไหนมาดูซิ
ไอ้แกงหมูแกงนะพี่น้อง หม้อหนึ่งพอดีแล้ว
ปาด นี่ได้หลายอยู่ตัวพี่น้องนี่ ถือว่าได้อยู่ ป่าใหม่โซนใหม่ ไปคุณยายเบิ่งค่ะพี่น้อง คุณยายเราอยากเบิ่ง
ได้แกงหนึ่งแล้วไหม
นี่ค่ะคุณยาย
หลายอยู่
งามอยู่ตอนนี้ งามอยู่
มันจะอ่อนๆ
อ่อนๆ โอ้ย แกงแซ่บค่ะพี่น้อง กรุบๆ ผู้ใดบ่เคยกินหน่อไม้ไฟเนาะ สิ
ปอกเอาเบิดเลย
สิเสียใจนะพี่น้อง ปอกเอาหมดเลยคุณยายว่า แต่ก่อนเคยคิดอยู่ว่าอันหน่อน้อยๆ อันจะกินเฮ็ดอีหยัง คือบ่กินหน่อใหญ่ๆ โอ้ย หน่อน้อยๆ มันแซ่บพี่น้อง
เจ้านี่ก็หักไปเบิดเลยบ่
แม่น หักหมด เพิ่นหักไป เออ ซ้ำนำมือนำแม่น่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไป
แบ่งๆ กันกินไป
อันใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เหลืออันน้อยๆ เฮาก็เก็บเอา เฮาไปปอกบ่ทุบเนาะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้พาพี่น้อง เลาะป่าไผ่หาหน่อไม้ไฟกันเนาะค่ะแล้วการพาคุณยายมาสาวมัน สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ดิคลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิพามาลุยอีกที่หนึ่งค่ะผู้นี้แล้วหนีไปได้ที่อยู่ใต้ห่มไผ่พุ่นไกลๆพุ่น
บ่นางเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าคุณมัน
โอ้ยบ่มีหม้องขุดดอก
ไปหาขุดทั้งคุณแม่ไป
เอา ไป
ไป
ไปสิขุดน้ำ
สวัสดีค่ะอีท
ทางใด
สวัสดีครับที่ว่าบ่นั่นแหมที่ว่าเขา ล้อมเอียวตรงนั้นจับแหม
ไปค่ะคุณยายเฮาสวัสดีค่ะ
ว่ามันแตกแผ่นเบิดแล้วบ่สวัสดีค่ะ
แต่แล้วเนาะไปหาอยู่ต้องมาหาสิได้แม่
ไปเฮาออกไปข้างนอกกัน
หาสิมันแบบ
มันสิหลับ
โอ้ยก็กันไปเบิดนั่นล่ะ
มันบ่มันขุดแหม
บ่มันจังเดียวก็ขุดไปซะนั่นล่ะเนาะ
สาว เย็นเป็นตะนอนนุบาลใต้ห่มไผ่พี่น้องพุ่นน่ะ
เงียบสงบแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ยินแต่เสียงนก